สกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลก เล่มที่ 7 ตอนที่ 3 ผู้กล้าทั้ง 3 วันวันของนักผจญภัย
Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
เมื่อฟ้าสาง ยามเช้าที่เต็มไปด้วยหมอกก็มาเยือนในทันใด พวกมุคุดะจัดการอาหารเช้าอย่างรวดเร็ว แล้วพากันไปที่หน้าประตูเมืองเอเวอริง เอาละ ออกเดินทางสู่เดอรานกันเถอะครับ มุคุดะกล่าวเช่นนั้น แต่คุณเอลแลนกลับบอกว่า รู้สึกอยากทำตัวเอื้อยเฉอยอีกสักหน่อย แต่ก็ช่วยไม่ได้นะครับ ไปกันเถอะแหม ให้ตายสิ เขายังจะพูดแบบนั้นได้อีกนะ คนคนนี้นี่มุคุดะบอกว่ายังมีเรื่องการชำแหละ Red Dragon อยู่นะครับ พวกเรายังต้องไปที่เดอรานเพื่อการนั้นด้วย พอมุคุดะกล่าวเช่นนั้น คุณเอลแลนก็บอกว่าจริงด้วยครับ มีเรื่องน่าสนุกแบบนั้นด้วยนี่นะ <laughs> ได้ลง dungeon กับโตลาจัง พอกลับไปที่เดอรานก็มีการชำแหละ Red Dragon รออยู่ สุดยอดไปเลยนะครับ อ๋อเหรอ ถึงจะไม่ใช่คนไม่ดี แต่พออยู่กับคนคนนี้บางทีก็รู้สึกเหนื่อยสุดๆ เดาได้ถึงความเหนื่อยยากของคุณอูโกเลยละ ให้ชำแหละ Red Dragon แล้วรีบออกจากเดอรานกันดีกว่า ดีจริงๆนะครับที่ได้มากับพวกคุณมุคุด้า ตัดสินใจไม่ผิดที่มาเอเวอริง หลังจากได้ยินเรื่องของคุณมุคุด้าที่เมืองหลวงเลย คุณเอลแลนด์พูดด้วยความตื้นตันเช่นนั้น ไม่รู้หรอกว่าใครเป็นคนบอกคนคนนี้ แต่ช่างปากมากเสียจริง ถ้าคุณอูโกไม่อ้างเหตุผลนี้มาโกรธมุคุดะด้วย ก็ดีอยู่หรอก เอ๊ะจะว่าไป เมื่อเช้ามุคุดะลองตรวจสอบ status ของตัวเอง เป็นสิ่งแรก หลังจากตื่นนอน มันก็จะได้ประมาณนี้แหละ ชื่อมุคุดะซึโยชิ มุโคดะ อายุ 27 ปี เผ่าพันธุ์เรียกได้ว่ามนุษย์ อาชีพชาวต่างโลกผู้ติดร่างแห นักประจนภัย คนทำอาหาร เลเวล 62 พลังกาย 405 พลังเวท 391 พลังโจมตี 382 พลังป้องกัน 379 ความว่องไว 324 สกิลวินิจฉัย item box เวทไฟ เวทดิน อสูรรับใช้ สัตว์อสูรพันธสัญญา เฟลลิว หิวสลาม พิกซี่ดากอน สกิลเฉพาะตัวเน็ตซูเปอร์ เทเน็ต ฟูจิยะ ลานเล่าทานากะ อาลักษ์ อารักษ์ของเทพธิดาแห่งลม นินลิว ขนาดเล็ก อารักษ์ของเทพธิดาแห่งไฟ อัคนี ขนาดเล็ก อารักษ์ของเทพธิดาแห่งดิน คิชา ขนาดเล็ก อารักษ์แห่งเทพผู้สร้าง เดมิเออร์กรอส ขนาดเล็กที่ผ่านมาไม่รู้ว่าเพราะมุคุดะเป็นคนต่างโลกหรือเปล่า จึงไม่รู้เรื่องนี้ แต่ตอนนี้มีหัวข้อเผ่าพันธุ์ที่ไม่เคยปรากฏออกมา พอได้อารักษ์ของท่านเดมิเออร์กรอสก็เท่ากับว่าได้รับการยอมรับในโลกนี้หรือเปล่านะไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันและสิ่งที่ทำให้มุคุดะไม่ค่อยเข้าใจยิ่งกว่านั้นก็คือตรงที่บอกว่าเผ่าพันธุ์เรียกได้ว่ามนุษย์คำว่าเรียกได้ว่าเนี่ยมันหมายถึงอะไรกันอาจจะเป็นผลมาจากการที่อารักษ์ของเดมิเออร์กรอสแข็งแกร่งเกินไปก็เป็นได้แต่คำว่าเรียกได้ว่าเนี่ยมันก็เกินไปหน่อยนะรู้สึกเหมือนกำลังจะหลุดออกจากความเป็นมนุษย์ยังไงอย่างนั้นและอายุไขเองก็ดูเหมือนจะกลายเป็น 1,500 ปีแล้วด้วยเอาไว้ต้องบอกเรื่องนี้ให้พวกเฟลรู้ด้วยมาคิดเอาป่านนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ปล่อยให้เป็นไปอย่างที่ควรเป็นก็แล้วกันตอนนี้ก็รีบมุ่งหน้าไปที่เดอลานกันดีกว่าเอ๊ะเริ่มจะเห็นเมืองเดอลานแล้วล่ะครับมุคุดะกล่าวเช่นนั้นแล้วคุณเอลแลนก็บอกว่ามาถึงแล้วสินะคุณเอลแลนเอ่ยขึ้นด้วยความเสียดายอย่างบอกไม่ถูกเช่นนั้นมุคุดะจึงบอกว่าเอาละรีบเข้าเมืองแล้วไปที่กิลด์นักผจญภัยกันเถอะครับคุณอูโกต้องกำลังรออยู่แน่พอมุคุดะบอกเช่นนั้นคุณเอลแลนก็บอกว่าซุยจังเก่งเกินไปแล้วนะครับใช้เวลาไม่ถึงครึ่งหนึ่งของการเดินทางตามปกติก็มาถึงที่นี่ได้ไม่ใช่แค่ซุยจังเท่านั้นทุกคนเองก็เก่งกันสุดๆไปเลยนะครับ นั่นสินะทุกคนเก่งเลยช่วยมุคุดะได้มากที่มุคุดะได้กลายเป็นนักผจญภัยระดับ S ก็เพราะทุกคนและที่สามารถเคลื่อนไหวในฐานะนักผจญภัยได้โดยไม่มีเรื่องติดขัดก็เพราะมีทุกคนอยู่นั่นเองโดยเฉพาะพัฒนาการของซุยนั้นน่าตื่นตาตื่นใจเป็นพิเศษด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงมาถึงเดอลานได้อย่างรวดเร็วอย่างที่เห็นแม้จะมีคุณเอลแลนอยู่ด้วยมุคุดะขี่หลังเฟลเหมือนอย่างทุกครั้งส่วนคุณเอลแลนนั่งบนตัวซุยที่ขยายใหญ่จนมีขนาดเท่ากับรถลากสำหรับหนึ่งคนทีแรกคุณเอลแลนรู้สึกตกใจแต่พอคุ้นเคยแล้วก็ร่าเริงสุดๆเนื่องจากมีคุณเอลแลนอยู่ด้วยจึงถือว่าเดินทางได้ช้าเมื่อเทียบกับความเร็วในการเดินทางตามปกติของพวกมุคุดะแต่ถึงอย่างนั้นก็เป็นการเดินทางที่ใช้เวลาน้อยกว่าปกติอย่างมากอาหารอร่อยนั่งบนตัวซุยจังก็สบายสุดยอดตอนกลางคืนก็หลับสนิทเป็นการเดินทางที่สุดยอดไปเลยนะครับถ้าได้เดินทางแบบนี้ก็อยากจะเดินทางต่อไปเรื่อยๆอีกคุณเอลแลนกล่าวเช่นนั้นพอคุณเอลแลนว่าอย่างนั้นเสียงแสดงความรังเกียจของโดลาจังก็สะท้อนเข้ามาในหัวผ่านโทรจิตของมุคุดะทันทีถ้าต้องเดินทางกับเจ้านี่อีกเป็นครั้งที่สองล่ะก็ข้าไม่เอาแล้วข้าไม่เอาด้วยแล้วโดราจังกล่าวเช่นนั้นด้วยอารมณ์โมโหเล็กน้อยคุณเอลแลนเป็นผู้ชื่นชอบมังกรจึงเข้าไปยุ่มย่ามกับโดราจังอยู่บ่อยๆมุคุดะก็เข้าใจความรู้สึกนั้นอยู่หรอกนะแต่ทางที่โดราจังบอกว่าไม่ชอบเขาก็ไม่ฟังกันบ้างเลยในเวลาแบบนั้นถึงปากจะบอกว่าเข้าใจแล้วครับแต่ไม่ทันไรก็ เอาเถอะในเมื่อเป็นคนชอบมังกรมุคุดะก็เข้าใจได้ว่าทำไมเขาถึงติดใจโดราจังจะว่าไปแล้วตอนที่มาหาพวกเราก็พูดตรงๆเลยนะว่าเป้าหมายอยู่ที่โดราจังแต่ก็คว้าน้ำเหลวในการทำให้โดราจังยอมคุยด้วยนะอีกเดี๋ยวก็จะแยกกับคุณเอลแลนแล้วอดทนอีกหน่อยนะโดราจังมุคุดะบอกกับโดราจังเช่นนั้นผ่านโทรจิตอีกฝ่ายก็ตอบกลับมาว่าชิช่วยไม่ได้วันนี้ข้าอยากกินเนื้อเต่าที่ไม่ได้กินมานานโดราจังกล่าวเช่นนั้นครับ อาหารเย็นวันนี้จะทำหม้อไฟตะภาพตามที่โดราจังเรียกร้องมาครับ งั้นเราก็ไปกันเถอะครับคุณเอลแลนมุคุดากล่าวเช่นนั้น พอพวกเขาเมินคนที่ต่อแถวรอตรงประตูเมืองจนยาวเป็นหางว่าวแล้วเดินเข้าไปที่หน้าประตูทั้งอย่างนั้น คนที่ต่อแถวตรงประตูเมือง เมื่อเห็นมุคุดะที่ขี่ม้าป่าตัวใหญ่กับคุณเอลแลนที่ขี่สลามตัวใหญ่ก็พากันตกอกตกใจ พอคิดดูดีๆแล้ว ภาพเอลส์ที่ขี่สลามก็เป็นอะไรที่ดู surreal ดีแฮะ คนเฝ้าประตูเองก็ตกใจที่จู่ๆพวกมุคุดะก็เดินดุ่มๆเข้ามา แต่พอเห็นหน้าคุณเอลแลนพวกเขาก็ให้พวกมุคุดะเข้าเมืองเดอลานมาอย่างง่ายได้ จุดนี้แหละที่ทำให้มุคุดะรู้สึกว่าเขาเป็น guild master จริงๆ ทีนี้ก็ถึงด่านสุดท้าย พอผ่านประตูเข้ามาก็มุ่งหน้าสู่กิลด์นักผจญภัยที่อยู่ใกล้แค่เอื้อม บทขั้นวันๆของนักผจญภัย พวกไคโตะเข้ามาที่อาณาจักรมันเบิร์ดและใช้ชีวิตในฐานะนักผจญภัย พวกเขามี guild card ของกิลด์นักผจญภัย เพราะมันทำได้เร็วที่สุด สถานที่แรกที่เข้าไปคือหมู่บ้านแลมเปส ซึ่งเป็นหมู่บ้านพรมแดน พวกไคโตะขายสัตว์อสูรอย่างออกที่จัดการไปได้ครึ่งหนึ่งเพื่อหาเงินค่าเดินทาง หลังจากนั้นไม่กี่วันก็หาโรงแรมพักผ่อนสบายๆอยู่ที่หมู่บ้าน ที่ผ่านมาพวกเขาไม่สามารถนอนหลับได้อย่างสบายใจ ทั้งไคโตะ คานอนและลิโอต่างก็เหนื่อยล้าแสนสาหัส และหลังจากที่ได้พักผ่อนพวกเขาก็มุ่งหน้าไปที่เมืองใหญ่ที่อยู่ใกล้กับที่นี่ที่สุดตามที่ได้ถามมาจากคนในหมู่บ้าน เมืองที่ว่านั่นมีชื่อว่าออโลวาตอนนี้พวกเขาทำงานอยู่ที่เมืองนี้เป็นหลัก ตั้งแต่มาที่เมืองนี้ก็ทำงานในฐานะนักผจญภัยมาโดยตลอด ด้วยเหตุนี้จึงได้เลื่อนขึ้นมาเป็นระดับ C แล้ว ถึงชั่วขณะหนึ่งจะเคยคิดว่าจะเป็นยังไงต่อไป แต่ตอนนี้ก็กลายมาเป็นนักผจญภัยแล้ว ใช้ชีวิตตามอัตภาพอย่างที่เห็น คานอนกับลิโอเองก็ยิ้มบ่อยขึ้น เหมือนก่อนหน้านี้ ดีจริงๆ ที่มาจนถึงอาณาจักรนี้ได้โดยสวัสดิภาพ งานของนักผจญภัยนั้นมีร่างกายเป็นทุน การที่ต้องรับผิดชอบทุกอย่าง ด้วยตัวเองก็นับเป็นส่วนที่ลำบาก แต่พวกไคโตะ3คนก็ช่วยเหลือกันและกัน จนได้ลิ้มรสอิสรภาพในต่างโลกอย่างตอนนี้ งานนี้ก็ดีนี่นะถ้าเป็นงานนี้แล้วก็น่าจะไปเช้าเย็นกลับได้ด้วย คานอนว่าเช่นนั้นพลางชี้นิ้ว เอกสารว่าจ้างที่แปะไว้เป็นเอกสารว่าจ้าง ให้ปราบออก5ตัว เงื่อนไขคือนำออก5ตัวกลับมาทั้งอย่างนั้น ยิ่งมีความเสียหายน้อยก็ยิ่งได้ค่าตอบแทนสูงขึ้น ลิโอก็เห็นด้วยกับคานอน ออกเป็นวัตถุดิบยอดฮิตสำหรับทำอาหาร เนื่องจากเป็นสัตว์เดินสองขา ในตอนแรกไคโตะคานอนและลิโอต่างก็รู้สึกต่อต้านกันสุดๆ แต่ในโลกนี้เนื้อออกถูกใช้เป็นวัตถุดิบทั่วไปในการปรุงอาหาร ไม่ได้มีอะไรแปลกประหลาดเป็นพิเศษ เมื่อเข้าเมืองตาหลิวก็ต้องหลิวตาตาม พวกไคโตะจึงลองชิมดูบ้าง แล้วก็พบว่ามันอร่อยใช้ได้ ถ้าเป็นญี่ปุ่นก็คงเหมือนเนื้อหมูมียี่ห้อ ถ้าไม่คิดว่าเป็นออกก็กินได้ตามปกติ ตอนนี้ความรู้สึกต่อต้านเบาบางลงแล้ว จึงกินได้เป็นปกติ ในการรับรู้ของโลกนี้ เนื้อออกเป็นเนื้อที่ค่อนข้างดี จึงได้รับความนิยมสูง ร้านที่มีอาหารจานเด็ดเป็นอาหารที่ทำจากเนื้อออกก็มีไม่น้อย ด้วยเหตุนี้จึงมีความต้องการสูง งานปราบออกถูกแปะไว้เสมอ จนให้ความรู้สึกเหมือนเป็นงานประจำออก5ตัวสินะ พวกเราทำได้อยู่แล้ว จะว่าไปก็มีความต้องการออกอยู่ อย่าบอกว่า5ตัวเลย ถ้ามีมากกว่านั้นก็ล่ามาเถอะ ไคโตะกล่าวเช่นนั้นลีโอกับคานอนจึงบอกว่านั่นสินะ ถ้าเป็นพวกเราละก็ทำได้อยู่แล้วลีโอกับคานอนเห็นด้วยเช่นนั้น ถ้าเป็นปาร์ตี้นักผจญภัยธรรมดา หรือไม่มีสมาชิกที่มี magic bag หรือ item box ก็ลำบากอยู่ แต่พวกไคโตะมี item box กันทั้ง3คน แถมยังจุของได้แทบจะไร้ขีดจำกัดด้วย พวกเขาดึงเอกสารว่าจ้างบนกระดาน แล้วนำไปให้พี่สาวที่โต๊ะประชาสัมพันธ์ ซึ่งสนิทกันตั้งแต่มาถึงเมืองนี้ เอาละงั้นพวกเราไปล่าออกกันเถอะ ไคโตะกับคานอนและลิโอมุ่งหน้าสู่ป่าทางตะวันออกเฉียงใต้ของเมือง ซึ่งมีออกอยู่ มีออกอยู่3ตัว คานอนกล่าวเช่นนั้น ไคโตะจึงบอกว่ามี3ตัวสินะ ทำเหมือนทุกครั้งอย่างที่ได้คุยกันเมื่อกี้นะลิโอฝากด้วยลิโอก็บอกว่าเข้าใจแล้วลิโอไล่เวทน้ำของถนัดในใจ ปรากฏ water ball ขึ้นมาเหนือศีรษะของออก water ball นั้นครอบศีรษะของออกเอาไว้พอหายใจไม่ออกออกก็อาละวาดพยายามหนีจาก water ball สุดชีวิต แล้วพวกไคโตะก็อาศัยจังหวะนี้ คานอนไปเลย ไคโตะชักดาบยาว ส่วนคานอนถือหอกไว้ในมือแล้วพุ่งออกไป ไคโตะกับคานอนต่างก็แทงไปที่หัวใจของออก ไคโตะแทงไป2ตัว ส่วนคานอนแทงไป1ตัว ออก3ตัวหมดเรี่ยวแรงแล้วก็ล้มลง วิธีการล่าออกเป็นวิธีการที่พวกไคโตะพัฒนาขึ้นจากการลองผิดลองถูกมาหลายครั้ง วิธีการนี้ล่าออกได้จริง โดยออกแรงน้อยที่สุด แถมยังเป็นวิธีการล่าที่สร้างความเสียหายน้อยอีกด้วย ดีละอีก2ตัวสินะ คานอนกล่าวเช่นนั้นแล้วเก็บออกที่ล่ามาได้ใส่ใน item box ก่อนที่ไคโตะจะบอกว่า แต่อย่าไปยึดติดกับจำนวน5ตัวเลย ล่าเท่าที่ล่าได้จะดีกว่านะ ไคโตะว่าอย่างนั้นลีโอที่เดินเข้ามาใกล้ก็พยักหน้า ก่อนจะบอกว่าเดี๋ยวต้องจ่ายค่าเช่าบ้านแล้ว ช่วงที่หาเงินได้ก็ต้องหาเงิน ไคโตะเองก็เห็นด้วยกับคำพูดของลีโอเป็นที่สุด พวกเขาไม่ได้เช่าโรงแรม แต่เช่าบ้านเดียวอยู่ในเมือง ช่วงแรกก็ค้างคืนที่โรงแรมนั่นแหละ แต่พอลองคำนวณดูแล้ว ค่าโรงแรมก็ไม่ใช่เล่นๆเลยลีโอจึงพูดขึ้นมาว่าในเมื่อเป็นแบบนี้ เช่าบ้านไม่ถูกกว่าหรือ พวกไคโตะจึงตกลงกันว่าจะเช่าบ้าน และบ้านที่โชคช่วยให้เช่าได้ก็คือบ้านหลังปัจจุบัน ถึงจะโทรมไปบ้าง แต่ทุกคนก็ได้คนละห้อง ค่าเช่าก็อยู่ในระดับที่พวกเขาจ่ายไว้ ถึงจะอยู่ไกลจากกิลด์นักผจญภัยไปบ้าง แต่ก็เป็นบ้านที่พ่อค้าเป็นเจ้าของ ถึงจะเล็กแต่ก็มีอ่างอาบน้ำเป็นจุดขายในโลกนี้ คนที่จะแช่น้ำได้มีแค่พ่อค้าใหญ่ หรือไม่ก็พวกขุนนาง แต่คนญี่ปุ่นอย่างพวกไคโตะถ้าไม่ได้แช่น้ำก็ลำบากน่าดู เห็นว่าถ้าไม่ตุนหินเวทมนต์ไว้ก็ใช้อ่างอาบน้ำไม่ได้ แต่คานอนบอกว่าในเมื่อมีลิโอซึ่งเชี่ยวชาญเวทน้ำกับไคโตะซึ่งเชี่ยวชาญเวทไฟอยู่ก็น่าจะพอก้อมแกล้มไปได้ พอลองทำดูจริงๆก็พอถูไถไปได้ลิโอเติมน้ำลงในอ่างด้วยเวทน้ำ ส่วนไคโตะก็ยิง fireball ขนาดพอเหมาะลงไป ช่วงแรกก็เหนื่อยกับการปรับอุณหภูมิอยู่บ้าง แต่ตอนนี้คุ้นเคยดีแล้ว ไคโตะชอบชีวิตในตอนนี้ที่ได้อยู่กับคานอนและลิโออย่างอิสระเพื่อรักษาวิถีชีวิตแบบนี้ให้คงอยู่ต่อไป พวกเขาจึงใช้ชีวิตในแต่ละวันด้วยการรับงานอย่างแข็งขัน ไคโตะ คานอน ออกล่ะลิโอพูดเสียงเบาเช่นนั้น พอหันไปในทิศทางที่ลิโอกำลังมองอยู่ออกสี่ตัวสินะ ไคโตะลิโอทำเหมือนเมื่อกี้ คานอนกล่าวเช่นนั้น แล้วพวกไคโตะก็เก็บออก3ตัวที่ล่าได้เมื่อสักครู่ใส่ใน item box วันนี้พอแค่นี้ก่อนก็แล้วกัน สุดท้าย พวกไคโตะก็ล่าออกได้สำเร็จเป็นจำนวน 16 ตัว ผลงานไม่เลวเลย นั่นสินะ ที่สำคัญคือฉันหิวแล้วละ คานอนว่าอย่างนั้น ว่าแล้วก็หิวจริงๆด้วย พอรู้ตัวว่าท้องว่าง ท้องของไคโตะก็ส่งเสียงร้องออกมา พอได้ยินเสียงท้องของไคโตะร้อง คานอนกับลิโอก็พากันหัวเราะคิกคัก ไคโตะจึงบอกว่าอย่าหัวเราะเซ ก็มันหิวนี่นะ ช่วยไม่ได้ แต่ลิโอก็บอกว่าโทษทีโทษที ถึงจะเลยเที่ยงมาพักใหญ่แล้ว แต่ก็กินข้าวแล้วกลับกันเถอะ พอลิโอว่าอย่างนั้น คานอนก็ส่งเสียงร่าเริงว่า ใช่แล้วใช่แล้ว พวกเขาจึงย้ายไปยังบริเวณที่ปลอดภัย ภายในป่า แล้วลงมือกินข้าวเที่ยงกันแบบเล็ดๆลิโอหยิบหม้อออกมาจาก item box item box ของพวกไคโตะอยู่ในสภาพที่เวลาหยุดนิ่ง ของจึงยังร้อนอยู่ หอมจัง คานอนว่าอย่างนั้นขณะที่ถือชามของตัวเอง ด้วยความรู้สึกที่บ่งบอกว่าทนรอไม่ไหวแล้ว วันนี้เป็นสตูนะลิโอพูดเช่นนั้นระหว่างคนของในหม้อให้เข้ากัน ไคโตะรู้สึกประหลาดใจว่าเธอทำได้อย่างไร ทั้งที่ไม่มีรูสสำหรับทำสตู แต่ลิโอบอกว่าใช้แป้งสาลีกล้อมแกล้มไปแทน ถึงไคโตะจะไม่เข้าใจเลยสักนิดก็เถอะ ไคโตะชามลิโอกล่าวถามเช่นนั้น ดูเหมือนว่าคานอนจะตักอาหารเรียบร้อยแล้ว พอไคโตะยื่นชามให้ลิโอบ้าง อีกฝ่ายก็ตักสตูให้ไคโตะจนเต็มชาม เอาละกินกันเถอะจะทานแล้วนะครับ พอตักสตูเข้าปากรสหวานละมุนของผักและสัมผัสแบบ creamy ก็กระจายไปทั่วปาก อาหารที่ลิโอทำนั้นอร่อยจริงๆ อร่อย ได้กินของอุ่นๆในที่แบบนี้ มันดีชะมัด คานอนว่าแบบนั้น ช่วงแรกๆ พวกไคโตะซื้ออาหารจากร้านข้างทาง เก็บใส่ใน item box แต่นั่นทำให้เสียเงินไปกับค่าอาหารมากกว่าที่คิด จากนั้นก็ลองอาหารพกพา แต่รสชาติไม่ได้เรื่อง ของแบบนั้นเอาไว้ให้คนกินที่ไหนกันเล่า พวกไคโตะจึงมาคุยกันว่าในเมื่อเป็นแบบนี้ก็ทำอาหารกันเองดีกว่า แต่คนที่มีบทบาทมากที่สุดก็คือลิโอฮะสมกับเป็นท่านลิโอ คานอนว่าเช่นนั้น ลิโอจึงบอกว่าอะไรกัน ธรรมดาจะตาย ลิโอพูดถ่อมตัว แต่ไคโตะคิดว่าเธอทำอาหารได้เก่งใช่ย่อย คานอนจึงบอกว่าก็ฉันมันทำอาหารไม่เก่งนี่นา ลิโอจึงบอกว่าไม่หรอก คานอนจังก็ช่วยฉันเหมือนกันนี่ มือฉันเป็นแบบนี้จะปอกเปลือกอะไรก็ต้องเป็นหน้าที่ของคานอนจังตลอด คานอนจึงบอกว่าช่วงแรกนะแค่ปอกเปลือกยังยากเลย รู้งี้ช่วยคุณแม่ให้มากกว่านี้ก็คงดี ลิโอจึงบอกว่า แต่คานอนจังก็ซักผ้าให้ฉันดูเป็นตัวอย่างนะ คานอนจึงบอกว่า การซักผ้าน่ะใช้เวทมนต์ก็ทำได้แล้ว แต่อาหารเนี่ยสิทำไมพอฉันเป็นคนปรุงรสมันถึงได้ไม่อร่อยกันนะ คานอนกล่าวเช่นนั้น ถึงจะไม่ดีกับคานอน แต่เรื่องอาหารน่ะให้เป็นหน้าที่ของลิโอจะดีที่สุดแล้ว ถ้าเป็นแบบนั้นไคโตะก็จะได้กินของอร่อยโดยไม่ต้องปิปากบน แต่ถึงอย่างนั้นฉันว่าสุดยอดกันทั้งสองคนนั่นแหละ เพราะฉันทำงานบ้านไม่เป็นเลยนี่นะ ไคโตะกล่าวเช่นนั้น อาหาร ซักผ้า อะไรกันล่ะนั่น คานอนทำหน้าเหนื่อยหน่ายขณะที่ลิโอหัวเราะ ไคโตะจึงบอกว่า เฮ้ฉันทำได้อย่างหนึ่งนะ ต้มน้ำร้อนไว้อาบไง ไคโตะกล่าวเช่นนั้น คานอนก็บอกว่า ฮ่าฮ่าจริงด้วย การต้มน้ำคงเป็นงานที่ไคโตะถนัดที่สุดแล้วละ ตามมาด้วยลิโอที่บอกว่า แต่ไคโตะก็ทำได้แค่นั้นแหละนะ นายต้องขอบคุณฉันกับคานอนให้มากกว่านี้นะ ไคโตะก็บอกว่า ครับครับขอบคุณทั้งสองคนครับ ว่าแล้วคานอนกับลิโอก็หัวเราะ เรื่องลำบากก็มี ที่นี่ไม่ใช่ญี่ปุ่น เรื่องที่ไม่สะดวกสบายก็มีไม่น้อย แต่ไคโตะก็ยังมีความสุขที่ได้ใช้ชีวิตกับคานอนและลิโอในตอนนี้เพื่อปกป้องชีวิตที่เป็นอยู่ ไคโตะจะพยายามในฐานะนักผจญภัย ตอนอย่าต่อต้านคุณอูโก ตัดภาพกลับมาที่มุคุดะกิวนักผจญภัยแห่งเดอลานที่ไม่ได้มาเยือนเสียนาน กลับมาแล้ว เสียงเอื่อยเฉื่อยของคุณเอลแลนดังขึ้นเช่นนั้น เจ้าหน้าที่ที่เห็นคุณเอลแลนก็กำลังวิ่ง คงไปเรียกคุณอูโกสินะ ผ่านไปครู่หนึ่งคุณอูโกก็สับขาวิ่งตุบตับเข้ามา เอ๊ะ อูโกคุงกลับมาแล้วกลับมาแล้วอะไรกัน เจ้าบ้านเนี่ยเสียงเกรี้ยวกราดของคุณอูโกดังก้องไปทั่วกิวนักผจญภัย แม้แต่บรรดานักผจญภัยลำบึกที่บังเอิญอยู่ตรงนั้นพอดีก็ยังตกใจ คุณอูโกบอกว่าย้ำไว้แล้วไม่ใช่หรือครับ ว่าพอเสร็จธุระที่เมืองหลวงแล้ว ให้รีบกลับมาทันที ทั้งที่บอกแล้วแท้ๆทำไมถึงยังไปลงดันเจียนเอเวอริงอีก ให้ตายสิ บ้าชะมัด คนอย่างคุณนี่มันจริงๆเลย คุณอูโกกล่าวเช่นนั้น ตอนนี้เขาดูกำลังโกรธมาก ไม่สิกำลังโกรธมาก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 เลยสินะ อย่าสิ ก็ตอนที่คิดว่ากำลังจะกลับนะผมก็ได้ยินข่าวว่าคุณมุคุด้ากำลังมุ่งหน้าไปที่ดันเจียนเอเวอริงก็เลยคิดว่าอยากจะไปด้วยให้ได้นะสิครับ คุณเอลแลนตอบกลับอูโกออกไปเช่นนั้น พอคุณอูโกโกรธจัด คุณเอลแลนก็พลอยอยู่ไม่สุขไปด้วย คุณมุคุด้าไปที่เอเวอริงแล้วมันทำไมหรือครับ คุณมีความจำเป็นอะไรถึงต้องไปด้วย คุณก็แค่อยากไปเท่านั้นเองไม่ใช่หรือไง ไม่ใช่นะ แต่ว่าสัตว์อสูรรับใช้ของคุณมุคุด้าเป็นพิกซี่ดากอนนี่นะ ไม่มีทางปล่อยให้โอกาสที่จะได้ผจญภัยร่วมกับพิกซี่ดากอนอย่างโดลาจังหลุดมือไปอยู่แล้วล่ะครับ คุณเอลแลนตอบกลับคุณโอโกออกไปเช่นนั้น แต่คำตอบนั้นมันยังไงยังไงอยู่นะลังแต่จะเป็นการลาดน้ำมันเข้าไปในกองไฟเท่านั้น คุณอูโกบอกว่า คนอย่างคุณนี่มันก็คิดมาตลอดเลยนะว่างี่เง่า แต่ก็เป็นคนงี่เง่าจริงๆด้วยสิเนี่ย คุณอูโกกล่าว บอกไปว่าอยากผจญภัยกับมังกร คุณอูโกก็โมโหนะสิ อูโกคุงที่ว่างี่เง่านะไม่พูดเกินไปหน่อยเลยครับ พูดคำว่างี่เง่ากับคนงี่เง่ามันผิดตรงไหนกันไม่ทราบครับ อูโกถามคุณเอลแลนด์กลับเช่นนั้น คุณเอลแลนด์ตอนนี้อย่าเพิ่งพูดอะไรออกไปเลยจะดีกว่าครับ คราวนี้คุณเอลแลนด์เป็นฝ่ายผิดอย่างเห็นได้ชัดเจน คุณอูโกบอกว่าผมบอกไปตั้งหลายรอบแล้วนะครับ ว่าตอนนี้น่ะ งานยุ่งสุดๆ พอเสร็จธุระแล้วก็ให้รีบกลับมาทันที พูดจนปากเปียกปากแฉะแล้วนะครับ อย่ามาบอกว่าไม่เคยได้ยินนะครับ ตลอดเลยนะคุณเนี่ย คุณอูโกเริ่มมีน้ำโหขึ้นเรื่อยๆ มุคุดะจึงคิดว่ารีบถอนตัวออกจากที่นี่ก่อนจะโดนลูกหลงไปด้วยดีกว่า เฮ้ยเฟล โดราจัง ถอยกันเถอะ มุคุดะบอกกับเฟลและโดราจังผ่านโทรจิตเช่นนั้น ส่วนซุยนั้นรีบมาหลบภัยในกระเป๋าตั้งแต่ตอนเข้ามาในกิลด์นักผจญภัยนานแล้วล่ะนะ แล้วพวกมุคุดะก็ย่องออกจากกิลด์นักผจญภัยกันอย่างเงียบๆ ค่อยยังชั่วที่ออกมาได้อย่างปลอดภัย มุคุดะกล่าวเช่นนั้น เฟลก็บอกว่า ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่แต่เจ้าเอลผู้ชายนั่นถูกโกรธเสียยกใหญ่เลย ตามมาด้วยโดราจังที่บอกว่า ก็เพราะเจ้านั่นมันน่ารำคาญยังไงล่ะ สมควรแล้วละ โดราจังเนี่ยใจร้ายจังเลยนะ มุคุดะบอกว่าเดี๋ยวจะไปกิวพ่อค้า คิดจะเช่าบ้านเดี่ยวที่นี่นะทุกคนชอบที่กว้างๆมากกว่าสินะ พอมุคุดะถามเช่นนั้น เฟลก็บอกว่า ที่กว้างๆดีกว่า ตามมาด้วยโดราจังที่บอกว่าข้าก็ชอบที่กว้าง แน่นอนว่าต้องมีอ่างอาบน้ำด้วยนะ เฟลและโดราจังต่างพากันบอกแบบนั้น มุคุดะต้องเช่าบ้านที่มีอ่างน้ำอยู่แล้ว โดราจังตกหลุมรักอ่างอาบน้ำเข้าเต็มเปาเลยละ มุคุดะจึงบอกว่าจะเลือกที่มีอ่างน้ำใหญ่ๆเลย เฟลก็ไม่ได้อาบน้ำมาสักพักแล้ว พอเช่าแล้วไปอาบด้วยล่ะ อ่างน้ำงั้นเหรอ ข้าไม่ได้สกปรกอะไร ไม่ต้องอาบก็ได้ เฟลกล่าว มุคุดะจึงบอกว่าอย่าพูดอย่างนั้นสิ ไปลง dungeon มา แถมยังเดินทางด้วย น่าจะมีพวกฝุ่นพวกเม็ดทรายเล็กๆ ติดตามตัวมาไม่น้อย ที่จริงก็อยากให้อาบน้ำตั้งแต่ตอนออกจาก dungeon แล้วละ แต่อ่างอาบน้ำของโรงแรมมันเล็ก ค่าเช่าบ้านเดียวที่มีอ่างอาบน้ำใหญ่ๆที่นี่ได้แล้ว ต้องไปล้างตัวให้สะอาดนะ ระหว่างที่มุคุดะคุยกับพวกเฟลเช่นนั้น เขาก็มาถึงที่กิวพ่อค้า คราวนี้มุคุดะไม่มีหนังสือแนะนำตัว แต่ก็ถือได้ว่ามี guild card ของกิวพ่อค้าแล้ว แม้จะเกิดเรื่องต่างๆ นานาขึ้น แต่มุคุดะก็รู้จักหน้าค่าตากับคุณอาเดียโน ซึ่งเป็น guild master ของกิวพ่อค้าที่นี่ เมื่อถึงคราวจำเป็นก็น่าจะพอทำอะไรได้บ้าง ก่อนอื่นก็ไปที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ของกิวพ่อค้า ก่อนจะทักทายไปว่า ขอโทษนะครับ คือว่า พอบอกเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ไปว่าอยากเช่าบ้านเดียว ที่จะสามารถพักร่วมกับทุกคนได้เป็นเวลา1สัปดาห์ พร้อมกับแสดงตัวเฟลและโดราจังที่ยืนรออยู่ด้านหลังของมุคุดะ เพื่อแสดงความน่าเชื่อถือ มุคุดะได้ยื่น guild card ระดับ S สีทองวิบวับของกิลด์นักผจญภัย และการ์ดระดับไอออนของกิลด์พ่อค้าให้ดูด้วย คุณมุคุดะ นักผจญภัยระดับ S สินะคะ ลงทะเบียนกับกิลด์พ่อค้าด้วยสินะคะ กรุณารอสักครู่ค่ะ เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์กล่าวเช่นนั้นด้วยเสียงแหลมสูง ก่อนจะลุกจากที่นั่งไป ไม่ยื่นบัตรสีทองวิบวับจะดีกว่าไหมนะ แต่ถ้าเป็นบ้านเดียวก็จะต้องใช้เงินพอสมควร ถ้าไม่แสดงให้เห็นว่ามีเงินก็คงไม่ยอมให้เช่ารอสักพักเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ก็พาคุณอาเดียโน ซึ่งเป็น guild master และชายรูปร่างสันทัด อายุราวๆ 40 ปี คนหนึ่งเข้ามา คุณมุคุดาไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ ได้ยินมาแล้วล่ะครับ เรื่องที่ว่าไปพิชิต dungeon เอเวอริงนะครับ ก็ประมาณนั้นแหละ มุกุดาและคุณอาเดียโนทักทายกันเช่นนั้น คุณอาเดียโนยังบอกว่า ถ้ามีของ drop หรืออัญมณีมาขายล่ะก็ ทางนี้จะรู้สึกตื้นตันมากครับ มุคุดาจึงบอกว่าพวกอัญมณีที่ได้จาก dungeon เอเวอริงนะผมขายไปที่เอเวอริงหมดแล้วล่ะครับ น่าเสียดายที่มุคุดะขายพวกอัญมณีไปหมดแล้ว คุณอาเดียโนจึงบอกว่างั้นหรือครับ น่าเสียดายจังกำลังหาบ้านเดี่ยวที่สามารถพักกับสัตว์อสูรรับใช้ได้สินะครับ ทางนี้คือนิโคไลผู้ดูแลแผนกอสังหาริมทรัพย์ต้องการก็สั่งมาได้เลยนะครับ คุณอาเดโนกล่าวเช่นนั้น และนำคุณนิโคลายผู้ดูแลแผนกอสังหาริมทรัพย์ให้มุคุดารู้จัก มุคุดาบอกว่าความต้องการของทางนี้คือบ้านเดียว ที่มีอ่างอาบน้ำใหญ่พอที่เฟลจะเข้าออกได้อย่างสบายๆนะครับ พอบอกความต้องการกับคุณนิโคลายไปเช่นนั้น ทางนั้นก็แนะนำบ้านมาให้ 3 หลัง หลังแรกขนาด 8 LDK สวนก็ค่อนข้างกว้าง เดิมเป็นทรัพย์สินของขุนนางหลังที่ 2 ขนาด 9 LDK สวนกว้าง แต่ตัวอาคารค่อนข้างเก่า เคยเป็นทรัพย์สินของขุนนางเช่นกัน หลังที่ 3 ขนาด 7 LDK สวนแคบไปบ้าง แต่ตั้งอยู่ใกล้กับใจกลางเมือง เดิมเป็นทรัพย์สินของพ่อค้า หลังจากที่ไปดูของจริงมาทั้ง 3 หลังแล้ว มุกุดะก็ตัดสินใจเช่าบ้านหลังแรก เทียบกันแล้วตัวอาคารใหม่และสะอาดกว่า เฟลก็เข้าออกได้สบาย ที่สำคัญคืออ่างอาบน้ำสวยและกว้างขวาง สมแล้วที่เคยเป็นทรัพย์สินของขุนนาง ค่าเช่า 1 สัปดาห์ 78 เหรียญทอง มุกุดาจ่ายเงินค่าเช่าให้กับคุณนิโคไลแล้วรับกุญแจมา เรื่องการชำแหละ Red Dragon จะไปขอพรุ่งนี้ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรให้ทำซะด้วย พักผ่อนสบายๆไปแล้วกัน มุกุดากล่าวเช่นนั้น แล้วโดราจังก็ส่งโทรจิตมาทันทีว่า เฮ้อาหารเย็นเป็นเนื้อเต่าตามที่สัญญากันนะ มุกุดาจึงตอบว่าครับครับ รู้แล้วล่ะครับ เนื้อเต่างั้นเหรอ ดีแฮะ เฟลก็บอกแบบนั้น เอ๊ะ แบบนี้ต้องเตรียมหม้อไฟตะภาพจำนวนมากแล้วสินะ แน่นอนว่าอาหารเย็นวันนั้นเป็นหม้อไฟตะภาพ เนื่องจากไม่ได้กินมาสักพัก ทุกคนจึงกินกันอย่างกระตือรือร้น แล้วก็จบตอนที่ 3 ของนิยายเล่มที่ 7 ในเรื่อง สกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลก หากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใด เพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์ติชม แนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย